คำถามที่หนึ่งถามว่าคุณเคยซื้อของให้กันใช่หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
โอ้
ซื้อให้กันอยู่แล้วครับ
ล่าสุดเขาเพิ่งซื้อของขวัญวันเกิดให้ผมไป
อ๋อ วันเกิด
อะไรนะบอกว่า
รองเท้า
รองเท้า
แต่ว่าผมไม่เห็นเคยเห็นคุณใส่เลยตั้งแต่วันนั้น
มันใหญ่มันใหญ่ไปหน่อย
รองเท้าใหญ่เหรอ
มันใหญ่ไปหน่อย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนไซส์ให้โอเค
นี่ มันใหญ่ไปหน่อย
ไม่เอาเดี๋ยวซื้อใหม่ให้เลย พูดเล่นพูดเล่น
ก็อวยพรให้เร็วแล้วเราจะรวยไปด้วยกัน
เออ เป็นคำอวยพรที่ดีมาก
เออ
เออรองเท้ามีความหมายอะไรไหมครับโฟร์ท
ไม่มีครับ
อืม
เห็นแล้วก็อยากซื้อให้ก็ซื้อไป
อ่า
เห็นแล้วนึกถึงเฉยๆไง
แค่แค่นั้นก็ใจฟูแล้วเนาะ โอเค
ใช่ใช่ใช่
เออ
อ้าวคำถามต่อไปไปมาครับ ถามว่าไหนขอหน้าแบบชิดๆหน่อยได้ไหมฮะชิดๆหน่อย เออ จะได้รู้ไงเนาะชิดอีกไหมชิดอีกไหม อืม
เดี๋ยวมันจะชิดไปนะ
คำถามถามว่าคุณตัวติดกันตลอดใช่หรือไม่ นับหนึ่งสองสามแผ่นป้ายลงครับ ตอบเหมือนกันนะ
แล้วตอบเหมือนกัน
ไม่
ตอบว่าไม่เหรอ
ไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่
อืมก็เห็นไปด้วยกันตลอดนะถูกไหมฮะ
ทำไมมันเบื่อ
ทำทำงานเจอทุกวัน
มันเบื่อแล้วอะ
เบื่อแล้ว
ใช่
เออใช่คืออันนั้นอ่ะยังอยู่ในช่วงความรักสดใหม่
อ๋อ
แล้วตอนนี้เราอยู่
เขาเรียกว่าเริ่มระหองระแหง
เฮ้ย
ไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรก็ก็เราเล่นพูดเล่นก็เจอกันบ่อยเจอกันทุกวันเลยแหละ
เออ
เจอกันทุกวันอยู่แล้วโอเคเยี่ยมมากอ่ะข้อที่สองผ่านไปสลับด้านกันบ้างดีกว่า
เจอทุกวันใช่ใช่
จะได้ถ่ายหลายๆมุมดีไหมฮะ อ่า
โอ้โหคุณนี่มันสุดยอดจริง
เอามาข้อที่สามครับ ถามว่า นางไกลหน่อยนางไกลป้ายหน่อยกติกามันชัดเจนมันต้องใกล้ป้าย เออคำถามถามว่าคุณเคยแอบไปเที่ยวกันสองคนใช่หรือไม่ นับหนึ่งสองสาม
เคยตอนไหนวะ
ยังไงโฟร์
อ่า ไปทะเลไงไปทะเลอุ๊ยนานแต่นานมากแล้วประมาณปีสองปีแล้ว
เออ อ่า ทะเลที่ไหน
ทะเล ไม่ ตอนนั้นตอนนั้นไปตอนนั้นไปถ่ายซีรีส์ครับถ่ายซีรีส์แล้วทีนี้
นะฮะ
อันนั้นไปทำงานสิไม่ใช่เที่ยวกันเฉย
มันมี อ่ะไม่ไปก็ได้ ไม่ใช่ก็ไปทำงานแล้วทีนี้มันมีทะเล
ๆอ่ะแต่แต่หลังจากทำงานเสร็จก็ไปเที่ยวอ่ะ
ใช่ไปเที่ยวกันต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออไปก็ได้
ทะเลใช่ไหม
ใช่ตอนเช้าไงมันจำไม่ได้เหรอ
เออ ไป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 
<laughs> ทะเลเคยไป แต่พัดเธอออกจากใจยังไม่เคยทำโอเค นะมีกันและกันต่อไป
ใช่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 
ครับโอเค ป้ายมาต่อเนื่อง
ครับ
<laughs> ข้อ